เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆผู้ชมเล็กเล็กอยู่นะครับบ้านเดี่ยวพร้อมอยู่ ติดถนนลาดยางค้าขายได้ด้านหน้าเปิดร้านค้าร้านขายของชาไข่มุก ได้สบายเลยนะครับ ติดถนนลาดยางมีเพื่อนบ้านครับอยู่ในแหล่งชุมชนไม่เปลี่ยว มีพื้นที่เดินรอบบ้านได้ครับปลูกพืชผักสวนครัวได้สบาย ราคาไม่แพงด้วยนะครับ 850,000 บาทบ้านสภาพดีนะครับ 850,000 บาทพร้อมเข้าอยู่ได้เลยไม่เก่าไม่โทรม บนพื้นที่ 47 ตารางวามีถึง 3 ห้องนอนนะครับบ้านหลังใหญ่ๆห้องโถงกว้างมากตามรูปนี้เลยครับ2ห้องน้ำ1ที่จอดรถ ติดถนนสาธารณะเดินทางสะดวกสบาย ขับรถเข้าตัวเมืองเพียง 15 นาทีเท่านั้นเอง สวยๆครับอยู่ตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองอุดรธานีนะครับท่านใดกำลังมองหาที่บ้านโซนนี้อยู่ก็ไปดูกันได้ สามารถติดต่อกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับนัดดูที่ดูบ้านสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของได้เลย สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ